สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับการเรียนรู้
วิชาศิลปะเล่มนี้เลย
ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ศิลปะในวันนี้นะคะ ครูแม่หนูมีอะไรมาฝากเด็กๆเยอะแยะเลย
มีอะไรคะคุณแม่หนูอุ้ยดอกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะคุณแม่หนูจะมาทำอะไรคะ
ค่ะ วันนี้นะคะแม่หนูจะชวนคุณครูน้ำอบและก็เด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ มาจัดแจกันดอกไม้กันดีกว่าอ่าสนใจไหมคะ
ว้าว สนใจค่ะ
อ่าเราต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
นี
น่
มีดอกี่ไม
ค่ะอย่าง
้
อย่างแรกเลยนะคะ เราก็หาดอกไม้ที่มีที่บ้านนะคะ อาจจะเป็นดอกไม้พลาสติกแบบนี้หรือดอกไม้สดๆเลยก็ได้นะคะ เอาแค่พอจัดแจกันได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ให้เขาสวยงามอยู่บนต้นดีแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มการ ตกแต่งแจกันของเรานะคะครูน้ำอบอยากใช้ดอกอะไรคะ ดอกสีอะไรคะอ่า
คุณครูน้ำอบจะใช้สีม่วงแบบนี้ค่ะแล้วก็สีขาวนิดหน่อยอุ้ย
มีกุหลาบด้วยสีขาวนะคะอ่ะตอนนี้นะคะ
นี่
แม่หนูก็มีสิ่งที่จะให้ครูน้ำอบ ใช้นะคะ อันนี้คือคนโทนะคะ
คุณครูน้ำอบ
ค่ะ มีสองแบบแล้วก็มีตะกร้าด้วย เราเอาไหนดีคะ
คุณครูน้ำอบจะใช้คอนโท
อ่า
คนโทค่ะ
คนโทนะคะ มันเพราะว่ามันเหมือนอะไรคะเนี่ย เหมือนแจกันดอกไม้ค่ะ
ค่ะ
ดอกไม้แสนสวยของเราเยอะแยะเลยนะคะ อ้าวใส่ลงไปนะคะ ไม่ได้อะไรมากมายเลยนะคะ แค่จัดให้สวยงามอ่าต่อไปใช้ใบค่ะ เอาใบสีเขียวนะคะ มาใส่เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ คลี่ออกจากกันเล็กน้อยนะคะ เราก็จะได้แจกันแสนสวยนะคะ อยากได้สีเหลืองอีกอะค่ะคุณน้ำอบค่ะ
ได้เลยค่ะคุณครูแม่หน
อ่าเราเอาสีเหลืองนะคะ
ู
อยู่ไหนเอ่ย ช่อไหนคะ ช่อนี้นะคะ
ค่ะ
อ้าวแล้วเราก็เสียบลงไปแบบนี้นะคะ จัดให้มันสวยงามเล็กน้อยนะคะ ให้มันพลิ้วไหวหน่อย เราก็จะได้แจกันดอกไม้นะคะพอยังคะครูน้ำอบขา
นี่แทนแทน
สวยงามมากค่ะ
ค่ะ
เราอยากเห็นของเด็กๆด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีฝีมือของเด็กๆที่จะต้องทำในศิลปะของเรานั่นเองเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วให้เด็กๆไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า สามสิบสอง นะคะ แจกันดอกไม้ วาดภาพระบายสี ต่อเติมเป็นกลีบดอกไม้ และติดกระดาษสีบนภาพแจกันนะคะลูก อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ดินสอ สีไม้ กาว และก็กระดาษสีเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ลูกๆค่อยๆฉีกกระดาษสีเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทากาวที่แจกันดอกไม้แล้วก็ติดกระดาษสีลงไปนะคะ แล้วก็วาดภาพดอกไม้ระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูทุกท่านได้ดูผลงานของลูกเช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะเด็กๆ